รู้หรือไม่สูดดมอันตรายเมื่ออยู่ในระดับพื้นดิน โอโซนเป็นก๊าซที่มีโมเลกุลออกซิเจน สาม อะตอม เมื่ออยู่ในชั้นบรรยากาศสูงจะทำหน้าที่ป้องกันรังสี ยู วี ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อโลก แต่เมื่ออยู่ในระดับพื้นดินหรือ ground level ozone โอโซนจะมีคุณสมบัติเป็นสารก่อการระคายเคือง และเป็นพิษต่อระบบทางเดินหายใจ โดยเฉพาะเมื่อมีความเข้มข้นสูงหรือสูดดมเป็นเวลานาน ทั้งนี้นะคะต้องบอกว่าเครื่องผลิตโอโซนค่ะจะมีประโยชน์ในการสลายกลิ่นไม่พึงประสงค์นะคะ แล้วก็พวกไวรัสเชื้อราต่างๆค่ะ เช่นกลิ่นควันกลิ่นอับชื้น การใช้เครื่องผลิตโอโซนต้องใช้ในพื้นที่ปิด เช่นในห้องพักในโรงงาน ห้องเย็น โรงอาหาร โรงพยาบาลบางจุด แต่ต้องใช้เมื่อไม่มีคนหรือสัตว์อยู่ในพื้นที่ ผลกระทบจากการสูดดมโอโซนมากเกินมาตรฐาน ก่อให้เกิดการระคายเคืองระยะสั้นได้แก่ แสบจมูก แสบคอ แสบตาน้ำตาไหล หายใจไม่สะดวก แน่นหน้าอก ไอเรื้อรัง เวียนศีรษะ ส่วนผลกระทบระยะยาว คือการทำลายเยื่อบุปอด เพิ่มความเสี่ยงโรคหลอดลมอักเสบหรือติดเชื้อ ทำให้โรคหอบหืดกำเริบ โดยสัตว์เลี้ยงจะมีความเสี่ยงสูง เพราะตัวเล็ก สูดดมในปริมาณมาก อันตรายได้เร็วกว่า อย่างที่บอกไว้นะคะว่าเครื่องทำโอโซนถ้าปล่อยโอโซนออกมานั้นอันตรายนะคะ โดยเฉพาะกับสัตว์เลี้ยงค่ะ เพราะว่าตัวเล็กกว่านะคะ เคยมีข่าวในต่างประเทศค่ะ ออกมาบอกว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ เสียชีวิตเนื่องจากเปิดเครื่องทำโอโซนทิ้งไว้ในบ้านนะคะ ดังนั้นค่ะ เราควรใช้ให้ถูกวิธีนะคะ ควรเปิดเครื่องทำโอโซนในพื้นที่ที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตค่ะ